เป็นอะไรพี่ปลื้มตกใจอะไรมา
เจอต้นไม้อะไรก็ไม่รู้สีแปลกๆนี่อ่ะ
อยู่ไหน เฮ้ย นี่เหรอ เฮ้ย ต้นอะไรอ่ะ
พ่อไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ผ่าน้องบองทำอะไรหยุด
ตาลังวง
หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด หยุดหยุดหยุด
ดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ศรีสะเกษเหมือนเดิมครับ
ใช่
วันนี้กิจกรรมยามเย็นพี่ปลื้มจะพาเพื่อนๆไปไหน
ไปนาตาหยาด
ไปนาคุณตาของพี่ปลื้มใช่ไหม
ใช่ก็คือนาตาหยาด
นาตาหยัดโอเคไปเราต้องเดินไปเหรอ
ใช่
อ๋อมันไม่ไกลใช่ไหมจากคราวที่แล้วที่เราไปจับปลากันตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ๋อจำได้แล้ว
ปลาช่อนนั่นแหละ
อ๋อที่เคยไปจับปลาช่อนตอนน้ำท่วมตอนเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วใช่ไหม
ใช่จับปลากับไม่หอมจับปลากับพี่หอม
โอเคโอเค อ๋อคลิปที่จับปลากับพี่หอมน่ะเหรอโอเคโอเคไปกันเลย โอ้พี่ปลื้มวิ่งไปแล้วนะถึงแล้วเหรอ อ๋อตอนนั้นที่พี่ปลื้มมาจับปลาตรงนี้เหรอ
ใช่กับพี่หอมตรงนี้
อ๋อกับพี่หอมตรงนี้เนาะ นี่ไงนาตาใหญ่วุ้ยปลาช่อนเต็มเลย
อยากลงอ่ะ
ลงไปไม่ได้หรอก
อยากลงอ่ะ
ลงไปไม่ได้อ่ะเมื่อกี้พ่อเห็นปลาตัวใหญ่ๆเต็มเลย
อยากลง
โอ้พี่ปลื้มอยากลงอีกแล้ว ไม่ลงสักวันจะไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ลงไม่ลงลงมาตรงนี้มาตรงใกล้ๆเมื่อกี้พ่อเห็นปลาตัวใหญ่ๆเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ตอนนั้นปลาตรงนี้ก็เยอะเนาะตอนช่วงน้ำท่วมเนาะ อืมอืมมันมีต้นไม้อะไรบ้างเนี่ยที่นาเนี้ย ตอนนั้นตานาตานี่โดนน้ำท่วมเนาะ แต่แต่ปลาเยอะมากเลยข้าวเหลือนิดเดียวเองพี่ปลื้มตรงนี้ปลาเยอะเลยอ่ะขอพ่อสำรวจปลาตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะได้ไหม
พ่อครับ
ครับ
พี่อยากไปเดินไปเดินสำรวจตรงนู้นน่ะ
โอเคได้ได้ระมัดระวังตัวนะขอพ่อยืนอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
แถวนี้มีอะไรบ้างนะเข้าไปดูดีกว่า ไหนอะ เฮ้ย โอ๊ยต้นอะไรอ่ะเฮ้ยเหมือนผู้คุม squid เกมเลยอ่ะไปบอกพ่อดีกว่า
อืมแถวนี้ป่าเยอะเลยนะต้นไม้เยอะเลย
พ่อครับ
เป็นอะไรพี่ปลื้มตกใจอะไรมา
เจอเจอต้นไม้อะไรก็ไม่รู้สีแปลกๆ
ต้นไม้อะไรสีแปลกๆ
พ่อเดี๋ยวเพิ่มพาไปดู
โอเคโอเคพาไปเลยด่วนเลย มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ มันแปลกเหรอ มันแปลกเหรอไหนไหนไหน อยู่ไหน
นี่
เฮ้ย นี่เหรอ เฮ้ย ต้นอะไรอ่ะ
พ่อเหมือนต้นกระบองเพชรเลยอะ
เฮ้ย ต้นกระบองเพชรอะไรจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเนี่ยสีแปลกๆจริงๆด้วย
หนูว่าเขารดน้ำแล้วก็มันออกเอง
เหรอมันเกิดขึ้นเองเหรอ เหมือนน้องบองเลยอ่ะ
น้องบองsquid เกมเลยอะ
จริงๆด้วยเพื่อนๆดูดิดูใกล้ๆดูดิเขามีตากลมๆด้วยอ่ะ มันแปลกๆนะพี่ปื้มเรากลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่า พ่อไม่ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไร
ตรงนู้นน่ะ
ตรงนู้นเหรอ ปะไปดูกันสิ
เนี่ยเสียงน้องบองมันเหมือนว่ามองตัวนี้
เสียงน้องบองเหรอ เฮ้ยคิดไปเองเปล่า มันไม่ใช่น้องบองนะมันเป็นต้นไม้ลึกลับ มันเป็นต้นไม้ปริศนานะ มันเป็นต้นไม้ปริศนานะไปเถอะ คิดไปเองเปล่า
นั่นพ่อไม่ได้ยินอีกแล้ว
ได้ยินอะไร
ได้ยินต้นไม้ปริศนาพูดอีกแล้ว
เหรอเฮ้ยคิดไปเองป่ะไปดูใกล้ๆดิหรือว่ามันเป็นต้นไม้ปริศนาเหมือนน้องบอง
บุยบุย
ไหนไม่เห็นพูดเลยพี่ปื้มคิดไปเองแล้ว
พ่อไม่อยากเอาไปปลูกที่บ้านน่ะ
เฮ้ยมันจะอันตรายหรือเปล่า
พี่ปุ้มมีฝักบัวรดน้ำอยู่
อ๋อพี่ปื้มจะดูแลเหรอ
ใช่
โอ้ดูแลไหวใช่ไหม เออน่าจะไปปลูกได้เนาะเอาไปเอาไปเลย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเฮ้ย เออแปลกดีเนาะ
มีกระเป๋าด้วยอ่ะ
เออมีกระเป๋าด้วยโอเคโอเคเอาไปปลูกที่บ้านกันไปไปกลับบ้านกันเถอะเราต้องดูแลเขายังไงพี่ปื้มใช่เขาจะพรวนดินแล้วเขาจะเติบโตไวนะรดน้ำต้นไม้เลย ดูแลดีๆนะ อืมโอเคน้ำหมดแล้วโอเคเยี่ยมเลย
ไปไปเอาของเล่นเล่นดีกว่า มืนมืน สวัสดีพี่ปื้มอุ้ยเมื่อกี้ได้เสียงอะไรอะ หรือว่าคิดไปเองไปดูดีกว่าสวัสดีน้องบอง เฮ้ยมันพูดได้ด้วยอะลองพูดอีกทีสิบุยบุย A E I O U ไปบอกพ่อดีกว่า
อะไรรีบมาอีกแล้วรีบอีกแล้ว ได้ยินเสียงต้นไม้พูดได้อีกแล้วเหรอ โอ้ยคิดไปเองอีกแล้วพี่ปื้ม หลอกพ่อเหรอ
ตรงนี้
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก เนี่ยเหรอ ไหนทำให้พ่อดูหน่อย
บุยบุย
เฮ้ย นั่น เฮ้ย นั่นมันพูดตามจริงๆด้วย <laughs> โอ้พี่ปลื้มไม่ได้คิดไปเองนะเนี่ยจริงๆด้วยเพื่อนๆ เฮ้ย มันพูดเอง มันพูดเองตามเราเลยอ่ะ เฮ้ย มันเป็นต้นไม้วิเศษเหรอ เฮ้ยหยุดพูดได้แล้ว เฮ้ย พอเชื่อแล้วว่าเป็นต้นไม้พิเศษโอเคโอเค พี่ปลื้มดูแลดีๆนะ พ่อไปทำงานต่อนะ
เฮ้ยพ่อไปแล้วหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า นี่ไงอุปกรณ์ไม่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรหาเลยดีกว่า
พี่ปลื้ม ทำอะไรอยู่อะ เฮ้ย
หาน้องบอง
ผ่าน้องบองทำอะไรหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด หยุดหยุดหยุด ผ่าทำไม
จะผาแตกเลย
พี่ปลื้มสงสัยอะไรหยุดหยุดหยุด no no หยุดเลยหยุดเลยหยุดหยุดห้าม no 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 ทำไมพี่ปลื้มผ่าทำไมครับ
ก็ก็ไปเบิ่มเห็นว่าข้างในมีอะไร
สงสัยเหรอว่ามันพูดว่าได้ยังไง แล้วเขาพูดได้อีกไหมเนี่ยไม่ใช่เขา เสียชีวิตแล้วเหรอ
บุยบุย
เอา ไม่พูดเลยนะ น้องบอง
น้องบอง
A E I O U
เฮ้ยไอ้ลูก
นั่นเขาไม่พูดเลย โอ้โหพี่ปลื้มนี่ แย่แล้วทำยังไงดีเนี่ย พอว่านะทางที่ดีอ่ะ เราต้องรดน้ำต้นไม้ให้เขาก่อน เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ลองมะใช่รดน้ำพรวนดินใหม่ลองดูเผื่อเขาจะดีขึ้น โหพี่ปลื้มอ่ะทีหลังจะทำแบบนี้นะ โหลองอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะดูดิเพื่อนๆพี่ปลื้มชำแหละน้องบองเฉยเลยอ่ะ
รดน้ำนะครับ
เออโอเคโอเค ไหนเขาดีขึ้นหรือยัง
เดี๋ยว
ทดสอบทดสอบน้องบองน้องบอง
น้องบองบุยบุย
เฮ้ย กลับมาใช้ได้แล้วหลังจากเขาได้รับน้ำและการดูแลที่ดีเขาก็กลับมาใช้ได้ โอ้โหเยี่ยมเลย วันหลังพี่ปลื้มต้องดูแลเขาให้ดีนะ
โอเคค่ะ
โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้เต้นเพลงกับน้องบองกันหน่อย <laughs> โอ้ใครเต้นเก่งกว่ากันเพื่อนๆ อ่ะ โอ้สนุกมากๆเลยอ่ะเต้นเต้นใครเต้นเก่งกว่ากัน <laughs> มาโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
วันนี้เป็นละครฉันนะคะ
ครับละครสั้นนะครับ